กเจ็ดตัวละครนี้กัน แล้วเดี๋ยวเราไปเอาส่องก่อน ไม่รู้ว่าคุณเฟิร์สมีส่องไหม เราจะได้ตีบวกเจ็ดกันแบบภาคภูมิ หมดไปเท่าไหร่ครับ นี่รวยจัด โอ้โห น่า น่าจะเยอะแล้วนะ น่าจะเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นแล้วมั้ง ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ากี่หมื่นแล้ว แต่ E บวกเก้านะ แต่ E เขาบวกเก้านะ E เขาบวกเก้านะ สบายจัด นี่ไงส่อง แล้วเราก็จะไปไชน่าเลยครับ ในเมื่อเรามีส่องแล้วเราไม่ต้องซีเรียส เราไปไชน่าเลย เราไปไชน่าเลย นอนแล้วจะถึงบ้านเข้าดิสไปโอเคครับ รู้สึกเห็นแล้วมีกำลังใจ กำลังใจเลยเหรอ ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันมี high up ไหม high up น่าจะยังไม่มีนะ ใบตีบวก high up อะ H I G H high up ไม่น่ามีอ่ะ มันไม่น่ามีหรอก เฮ้ย มีแล้วว่า โห ใบละสามร้อยห้าสิบ เค ก็ ก็ได้เรื่องอยู่นะ แต่มันมีแค่ใบเดียวไง เดี๋ยวดูก่อน ดึงมาเลยแล้วกัน ใบนี้มันต้องใช้ ดึงมาเลยแล้วกัน high up โอเค ดึงมาเลย สามร้อยห้าสิบ เค แล้วก็ U N I Q U E U N I U U N I Q U E โหด โหด โหดเลยครับ ตกปลาอยู่เลย รอดู รอดู ผมอาจจะตีบวกเจ็ดทั้งตัวเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เหมามาเลยครับ สิบใบ จะเหมามาก่อน สิบใบ ต้องใช้นะครับ วันนี้ สิบใบ เราต้องเหมามาก่อนเลยเนี่ย เงิน M ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเอ็ด M แล้วเราก็ไปตึงใบแรนะครับ R A R E แร R A R E ตอนนี้ใบบวกในตัวมันไม่มี มันมีป่ะ มันมีใบแรสิบใบ ไม่ต้องหรอก นี่ไงมีใบแรสิบใบ ไม่ต้องเลย ดึง unique มาอีก ดึง unique มาอีก ผมจะพยายามทำให้งบเขาแบบน้อยที่สุดอะแต่ว่าบวกติดเยอะที่สุด บวกติดเยอะที่สุดภายในงบที่น้อยที่สุดประมาณนั้น เนี่ย ถือว่าแม่งให้หมดใบบวกแพงหรือถูกไม่สำคัญนะ แต่ขอให้มันติด ไอโอแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ขอให้มันติดอย่างเดียว ใบบวกแพงหรือถูกทุกคนอาจจะมองว่าแบบทำไมไม่ซื้อใบบวกที่ถูกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ขอให้มันติดอย่างเดียวครับ ขอให้มันติดอย่างเดียว อยู่ด้านหลัง อ๋อ เห็นแล้วนะครับ หา M จากไหนแบบแบบไม่รับจ้างเรานั้นไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่ทราบพี่ครับ ให้บวกของให้คิดยังไงนี่ เออ เอาของมาเลย เอาของมาเลย กด support ส่งดาวให้ด้วย ตามนั้น สุดจัดเลยครับ save งบให้ด้วยได้ครับ ผม save งบให้นะครับ ผมพยายามให้ให้มันเกินจำนวนอัตราศึกแล้วกัน แต่ผมจะพยายามตีให้มันติดทุกชิ้นนะ พยายามตีมันติดทุกชิ้น โอเค เดี๋ยวเราจะตีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวตีชิ้นที่เน้นๆก่อน ตีชิ้นที่เน้นๆก่อน ผมจะเน้นแค่ประมาณนี้ก่อน แล้วเอาแค่ประมาณนี้ก่อน เน้นๆก็คือประมาณนี้นะ แต่ผมจะพยายามตีให้มันติดนะครับ ไปเลยแล้วกัน อัปเกรดเสื้อผ้านะครับ ผมไม่มั่วอยู่แล้ว ผมไหวชิวแล้วเรื่องการตีบวกอ่ะ ผมตีมาเยอะมากละ ตีก่อนเลยครับ ใช้ high up บวกหนึ่ง จริงๆอ่ะใช้ unique บวกหนึ่งนะ เพราะว่า high up มันมีน้อยมาก high up มันมีน้อยมากๆครับ high up มันมีน้อยจริงๆ มันมีน้อยแบบน้อยเลยครับ ซื้อของให้เลยมี เก้า เอ็ม โอ้โห เข้า ไอ ดี เลยเหรอ เข้า ไอ ดี เลยเหรอ งั้นต้องส่งดาวแล้วงั้นต้องส่งดาวแล้ว ล้อเล่นล้อเล่น ตีก่อนนะ ตีให้คุณเฟิร์สก่อน เดี๋ยวจัดการตัวคุณเฟิร์สให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจัดการตัวคุณเฟิร์สให้เรียบร้อยก่อน บวกห้าอย่าให้มันเป็นเรื่องยากลูก ตอนนี้บวกสี่แล้วนะครับบวกสี่อสิบสี่บวกห้ามันได้อยี่สิบนะ ไปตีเลยบวกห้า โอเค บวกห้าติดเลยจริงๆอ่ะยากที่สุดมันคือบวกห้านะบวกห้าเนี่ยยากสุดบวกเจ็ดมันยังไม่ยากเท่าบวกห้าเลยบวกห้าน่าจะยากที่สุดแล้ว ไฮอัพซื้อมากี่เคนะเมื่อกี้นี่สามร้อยห้าสิบเคซื้อมาเท่ๆนะโม ทุกคนอาจจะมองว่าแตกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะทุกคนอาจจะมองว่าการแตกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ครับมันดีมากมันจะได้อเพิ่มที่ผมพูดจริงนะผมไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะการที่มันเฟลอย่างเงี้ยมันจะได้อเพิ่มมันจะได้บวกเจ็ดอสามสิบหก มันจะได้บวกเจ็ดอสามสิบหกไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีกว่าการติดอีกเข้าใจปะมันดีกว่าการติดอีกถ้าติดมันได้แค่อสามสิบสองแต่ว่าอันเนี้ยถ้าตีขึ้นบวกเจ็ดใหม่อ่ะมันจะได้บวกเจ็ดอสามสิบหกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันเดี๋ยวจะตีให้ดูมันได้บวกเจ็ดอสามสิบหกเว้ยมันดีกว่าการตีติดอีกคือการตีลดอเพิ่มจะเสียตังค์เพิ่มหน่อยดีกว่ามันไม่ติดอ่ะพี่ดีกว่าดีกว่ามันไม่ติดดีกว่ามันไม่ติดดีกว่ามันไม่ติดแล้วนิ่งเฉยแล้วมันไปลด ให้มันลดไปเลยจบจบ แค่แค่นั้น ดู ดูอันเนี้ยบวกห้าอยี่สิบสอง ไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะได้อสามสิบสี่หรือสามสิบหกนี่แหละ ตี ตีอสามสิบสี่ จบ หนึ่งชิ้น ผ่าน สามสิบหกมันต้องลดสองทีผมดูผิดสามสิบสี่มันได้อเพิ่มมาสองแต่มันไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มหรอกถ้าได้แค่สองผมคิดว่าได้สี่เพราะว่าผมจำได้ว่ามาร์กตีแตกแสดงว่ามาร์กตีแตกไปสองทีได้แล้วหนึ่งชิ้นไปต่อเว้ย ไปต่อเว้ยอย่าได้รีรอ ของกำลังร้อน ยางทองเหรอตีหน้าฉลามก่อนดีกว่าจะตียางทอง ไปต่อ สวยเลยบวกเจ็ดอสามสิบสี่เน้นๆไปแล้วหนึ่งชิ้น บวกสองเนี่ยมันชิวๆไปเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะน้อง โอเค บวกสาม คือมันต้อง save งบอะผมไม่อยากให้เขาเสียเงินมากจนเกินไปอะเราต้องค่อยๆตีอะแต่ว่าถามว่ามันมันตีติดยากไหมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่าเซิร์ฟเนี่ยผมรู้สึกว่าอัตราการตีติดมันมันน้อยอยู่นะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอัตราการตีติดอะมันไม่ได้เยอะอะ บวกห้าหน่อยบวกห้าหน่อยเพื่อนจะได้ชิวๆโอเคบวกห้าติดแล้วบวกห้าติดแล้วเว้ย บวกเจ็ดอย่าให้มันยากเพื่อนชุดเดียวไปเลยดีเค ชุดเดียวไปเลยมันจะจบให้มันรู้ให้แบบให้มันแบบรู้กันว่าเราอะชุดเดียวเราก็ตีติดเจ็ดได้ อย่าให้มันยาก อิจฉามีคนคนมีตังตีออกโอ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณเก้าสิบเก้าดวงครับจากเกคิงหรือว่ามาร์กนะครับแต่ว่าชุดเดียวผมติดเจ็ดไง แต่ชุดเดียวผมติดเจ็ดไง แต่ชุดเดียวผมติดเจ็ดไงไม่ได้ขิงหรอกแต่ชุดเดียวจริง ตีถ่ายรูปไปด้วยหนึ่งที ชุดเดียวติดเจ็ดไงแค่นั้น ไปตีต่อเว้ย ของมันกำลังร้อน มันกำลังร้อน ไปเว้ยไปเว้ย ต่อไป นี่ของผมนะกว่าจะติดโอ้โอ้มาร์คมาร์คผมขอโทษ มาร์คมาร์คใจเย็นๆใจเย็นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ มาร์คมาร์คใจเย็นๆเดี๋ยวผมตีให้ใหม่แล้วผมตีให้ใหม่แล้วผมตีให้ใหม่มาร์ค มาร์คมาร์คอย่าเพิ่งใจเย็นสองมาตรฐานไม่มีสองมาตรฐานมาร์คมาตรฐานเดียวแต่วันนั้นมันอาจจะดวงไม่ดี มันอาจจะดวงไม่ดีไงมาร์คใจเย็นจริงมาร์คด่ามัน ด่ามันอะไรอะทำไมแม่งยุแยงตะแคงรั่วกันจังวะ เฮ้ย ทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะทำไมยุแยงตะแคงรั่วกันจังบวกห้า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  โอเคชุดที่สองติดเลยโดยไม่มีอีโก้ ติดเลยโดยไม่มีอีโก้กูขอร้องดูเงิน cash เขาดิมีเก้าแสนอะ ติดเลยโดยไม่มีอีโก้ ขอพระเจ้าจงสถิตอยู่กับท่าน โอ้ยเฮียไปแล้วหนึ่งใบไม่เป็นไร มันยังอยู่มันยังอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบนี้ก็ได้ อย่าไปให้รู้นะว่าเดียวกับไอ้ปาล์มรับหลังไม่ไม่ได้เดียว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 เดเคปาล์มมึงติดให้กูเถอะ เออ ถือเสียไปใบเดียวไม่เป็นไรขอให้มันติดขอให้มันติด เอาเว้ย โอ้เจ็ดชิ้นแล้วเว้ย ไปเราไปตียางทองตอนนี้ตีสี่ชิ้นละหนึ่งสองสามแล้วเว้ยโอ้ยเหี้ยเสียงไผ่ที่บางเจ็ดอะ นับหนึ่งถึงห้าติดแน่ กลับกลมมาอวยพรหน่อยโชคดีเพื่อนขอให้โชคดีไว้เจอกันเพื่อนถ้าบอกตัวม้าติดชัวร์อันนี้ไปบวกตัวไอโอทำใจนะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะไรไม่มีไม่มีทำจงทำใจอะไรทั้งนั้นไม่มี ตีเลย คุณเฟิร์สจะต้องไม่หัวใจวายคุณเฟิร์สจะต้องดูแล้วแบบ ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยโอมันก็ตีได้อยู่ไว้ใจให้โอมันตีทำคอนเทนต์สักหน่อย โอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ พี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มึงอย่าทำกับกูอย่างนี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาสิ เฮ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ไอ้แค่แปลกๆอะ แปลกๆอะแปลกๆแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มกึ่มกึ่มละ มึงเริ่มหนังกึ่มแล้วอันนี้มึงเริ่มหนังกึ่มแล้วมึงเริ่มหนังหนังกึ่มใส่กูละ มึงเริ่มหนังกึ่มใส่กูละ มึงเริ่มหนังกึ่มใส่กูแล้วเนี่ยเริ่มหนังกึ่มใส่กูละไม่ใช่ละไม่ใช่ละลบไม่ใช่ละ บวกเจ็ดดีครับบวกเจ็ดแต่ว่ามันจะแพงนะเดี๋ยวดูใบก่อนอันนี้ เอ ไอ ที เค หกร้อยห้าสิบ เค เอ ที เค ห้าร้อยหกสิบ เค เอ ที เค ห้าร้อยเจ็ดสิบ เราต้องดูไปบวกที่เป็น Attack เท่านั้นนะครับ Attack นะซื้อมาเลยเนี่ยจริงๆอะซื้อมาเลยได้เลยนะยี่สิบสามใบนะ Attack โอเค Attack Score เรียบร้อยครับเหมามาแล้ว เหมามาแล้วยี่สิบสามใบเว้ย ตีไป ซีเรียส เราต้องตีแบบใจลอยๆเอาไว้ เจ้าไฟลอยนั่งคอยรัก วันนี้อกหัก เพราะเจ้าไม่รักไฟลอยเจ้าไปหลงรักหนุ่มที่ชื่อว่าฟอยเป็นไงเนี่ยมันต้องตีชิวๆแบบนี้ ตีปุ๊บขึ้นปั๊บตีปั๊บขึ้นปุ๊บตีปุ๊บปุ๊บปั๊บขึ้นปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงล่ะไอ้หนุ่ม ลูกแก้วบวกสิบเหลืองบวกคีหนึ่งจุดห้าขายได้เท่าไหร่ครับขายได้สองร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่โอปกติเมลเรายืนยันไปแล้ว ได้นะครับลองลองลองไปเปลี่ยนดู สิบสี่ เอ็ม แพงไหมแพงครับ <laughs> มาตีบวกเองเนี่ยวัดวัดไปเลยอ่า สุดจัดเป็นไงครับคุณเฟิร์ส เป็นไงครับต่อ ไปต่อเราจะไม่พอซ้ำนี่ไปที่ประดับฉลามต่อเลย เฮ้ยหัวใจกูจะไว้เห็นผมแบบนี้เนี่ยผมลุ้นมากเลยนะในการตีแต่ละชิ้นอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินผมแล้วใบบวกเนี่ยใบละร้อยอ่ะ ใบละเกือบร้อยใบละร้อยอย่างเงี้ยไอ้ที่มันแพงมากนะเว้ยผมจะบอกให้ใบบวกมันแพงมากสวัสดีทุกคนครับฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีคนอยากบวกแตกครับทีมงาน ทีมงานเขาไม่แกล้งกูหรอกถ้าบวกเองแพงกว่าไหมครับถ้าไม่ติดอะแพงกว่าแต่ว่าถ้าติดอะมันถูกกว่าแต่ว่าโอกาสไม่ติดเยอะกว่า อ่าบวกสามไปแล้วสี่ไปเบาๆสี่ไปชิวๆสี่ไปชิวๆสี่ไปชิวๆห้าต่อ ห้าต่อห้าต่อ ตีตี ต้องห้า มึงจะมาอยู่แค่นี้ไม่ได้ อย่าย้ายย้าย ย้ายใช้หน้า ย้ายใช้หน้าย้ายใช้หน้า บวกให้คุณเฟิร์สนะครับบวกให้คุณเฟิร์สบวกให้ลูกกิวเอาง่ายๆอ่ะดีครับเจโอสวัสดีครับ ย้ายย้ายใช้หน้าไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่ละเมื่อกี้เนี่ยแม่งแปลกๆละ แม่งแปลกๆละ ดีครับ แปลกๆละบอกเลยว่าแปลกๆละมันเริ่มไม่ใช่ละมันเริ่มไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นน่ะ มันเริ่มไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นน่ะเข้าใจไหมมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมันต้องติดเท่านั้น มันต้องติดมันจะไม่มีการมานั่งแตกอะไรครับมันมันไม่ใช่เราต้องย้ายใช้หน้าด่วนเลย ถ้ามันเริ่มแตกเราต้องย้ายใช้หน้าด่วนแปลว่าเขาจับทิกได้แล้วใช้หน้านั้นน่ะเขาตรวจสอบเราเจอแล้ว นี่ย้ายมาเหมือนเดิมเฮียแล้วทีเนี้ย โอเคบวกห้าแล้ว นะโม งบเป็นหมื่นครับงบเป็นหมื่นจริงๆงบมันมีมีเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าเราจะตีเท่าที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเราจะตีไหวถ้าเรารู้สึกใจคอไม่ดีเราจะหยุดตีทันทีนะครับ ตีไปเลยแล้วกันว่ามาแน่ มาแน่แม่จ๋า เฮียแล้ว เฮียแล้วอุ้ยขอบคุณจุนโกะนะครับหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับติด เฮียแล้ว เฮียแน่เฮียแล้วทีนี้ ดีเคปาล์ม จะเอายังไงฮึ จะเอายังไงฮึจะเอายังไงฮึขอบคุณจุนโกะหนึ่งร้อยดวงนะครับ จะเอาไงฮึ เอาไงฮึมึงมึงเล่นกูหลายร้อยแล้วนะ
โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงเดียวลงดีจูโดให้ด้วยเลยก็ดีนะครับห้าสิบห้า
โอ้ย ขอบคุณห้าร้อยบาทจากคุณเฟิร์สด้วยครับขอบคุณครับโคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงได้แต่ผมจัดให้ผมจัดได้ขอบคุณนะครับห้าร้อยบาทแต่ผมจะตีอันนี้ให้ติดก่อน ติดแล้วไงชื่อกูขึ้นแล้วไง overshot อาจจะเสียไปหลายใบแต่อย่างน้อยก็ยังติด ทุกคนเป็นไงตึงปะ เปลี่ยนแรงมันถูกนะครับเปลี่ยนแรงมันถูกไงกูบอกแล้วต้องให้แท็กทีมงานปากดี เรียกแท็กมาทำไมล่ะ ไปต่อที่ผมฉลาม ผมขอร้องทีมงานผมขอโทษผมผมผม ผมผมพูดเล่นไปงั้นแหละจริงๆแล้วผมก็อยากตีติดนี่แหละบวกสองอย่าให้มันลดนะมึงหุยตีบวกสองไม่ติดเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ยังไม่ติดได้อ่ะ เชื่ออะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในพระเจ้าช่วยว่าแม่กอด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย มึงทำร้ายกูมาก ฉลามแพงครับแพงมาก ตอนนี้ฉลามแม่งแพงมากห้าพันบวกบวก เหวอเลยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ผมเหวอเลยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ติดมึงทะลึ่งมากเลยนะ ใบละร้อยอ่ะที่เห็นอย่างนี้มันคือใบละร้อยนะเนี่ย ตีแต่ของไม่หายครับถ้าเราตีถูกวิธีถ้าเราตีถูกวิธีของจะไม่หายเนี่ยตีแบบผมเนี่ยของไม่หายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มีแต่ติดกับรถตีเลยเครื่องกำลังร้อนเครื่องกำลังร้อนไงมันกำลังอุ่นเนี่ยมันกำลังอุ่น แอคชิบหาย แล้วทำไมอะครับพี่ดู ดูเอาไว้บวกเจ็ดไปแล้วหก หกชิ้น มากกว่าคุณเหนียงก็กูนี่แหละ มากกว่าคุณเหนียงก็กูเอง เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้มากกว่าคุณเหนียงก็กูนี่แหละ เดี๋ยวเอ็มจะหมดละ เดี๋ยวเอ็มจะหมดละเดี๋ยวเอ็มจะหมดละเก้าร้อยอันนี้ defense เราต้องเราต้องไม่เป็น defense นะเราต้องเป็น attack เท่านั้นนะเพราะเราจะตี all attack นะครับเราต้องดู all attack เท่านั้นซื้อมาเลยสามใบ เอ ที เค โอเค attack นะครับตีต่อ มันตึงมากวันนี้เป็นวันของเขาจริงๆชอบชอบชอบเฮ้ยธรรมดามันก็ตีติดบ้างมันจะตีแตกทุกวันเป็นเป็นไปได้ไงล่ะใครแล้วใครมันจะมานั่งตีล่ะถ้ามันตีแตกทุกวันนะใครเขาจะมาตี ขออีกชิ้นหนึ่งแบบขอติดง่ายๆสักห้าหกชิ้นแล้วกัน แต่ถ้ามันเริ่มไม่ติดแล้วผมจะพอนะ เราตีเราตีแค่แบบ ตีตีแค่แบบมันพอติดพอ เติมห้าสิบพอไหมไม่ไม่ไม่น่าพอน้องห้าสิบบาท แอคไปเถอะเดี๋ยวกูแท็กทีมงานมาดูแค่นั้นแหละ มึงดูต่อไป มึงดูต่อไป อย่าปากดี น้อง ดูบวกห้าง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากหรอกชีวิตกูอะ กูขอโทษ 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 แหม กูก็พูดเล่น เราก็เอาโห เอาจริงเอาจัง เราก็เอาจริงเอาจัง เราก็เอาจริงเอาจัง แตกทุกคืนครับใจเย็นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ใบบวกแล้วนั่นนะกูว่า ไม่น่าใช่นะพูดอย่างเงี้ย Attack Score ห้าร้อยสี่สิบ เค น่าจะถูกสุดละ เอออันนี้ซื้อไปเลยอีกสิบใบ เฮ้ยตังค์ไม่พอไอ้เหี้ยซื้อห้าใบพอ ซื้อเจ็ดอะ เจ็ดเออหมดละ เฮ้ยตังค์เหลือโอ้โห ตังค์เหลือแค่นี้ละ มีงบเจ็ดร้อยหาของใส่หรือหา skill หาหา skill ครับหา skill ทำวงทำเวลให้เรียบร้อย บวกห้าเถอะผมขอร้องเถอะพี่ผมขอร้อง เคพี่บวกเจ็ดมันใช่เรื่องยากหรอกถ้าบวกห้ามันติดแล้วอะบวกห้ามันยากสุดเพราะไปบวกมันแพง ดูไกด์มวยไทยได้ที่ไหนครับ อ่าห้องโอมิคิงครับ บวกเจ็ดมันไม่ใช่เรื่องยากคุณเฟิร์สดูเอาไว้ บวกเจ็ดชิ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากคุณเฟิร์ส ปรับ แอครอเลย ไม่น่าทำ ไม่น่าทำไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ควรทำก็ไปทำ เดี๋ยวสักครู่นะครับแล้วผมมาอธิบายให้ฟังนะ ขอตั้งสมาธิตีบวกก่อน เฮียละ ไปละสองใบสองร้อยบาท เอาไปละสองใบสองร้อยบาทเปลี่ยน ใช้หน้านี้อยู่ไม่ได้แล้วไปใช้หน้าเจ็ดเราจะตีบวกเจ็ดเราไปใช้หน้าเจ็ด อยู่ไม่ได้แล้วใช้หน้านี้ สองใบไปแล้วสองร้อยบาทไปแล้วมึงทะลึ่งเหรอมึงกวนตีนมันเนี่ย ว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่ละน้อง แปลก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 กูต้องย้ายใช้หน้าหนีอ่ะ แปลกแปลกโดยกูต้องย้ายใช้หน้าหนีอ่ะ อืม คุณเรียบร้อยครับคุณเฟิร์ส ชักคิ้วให้ทีนึงไม่ใช่ตังกูแต่กูเท่แค่นั้นแหละ โอเคครับทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า Attack มันบวกอะไร All Attack มันบวกอะไร All มันบวกอะไรนะครับอันนี้นะครับตี All Attack สามสิบสองนะครับผมเมื่อใส่ยาง All Attack เข้าไปมันจะบวกทุกช่องใน Attack เลยเห็นปะทุกช่องเนี่ยมันจะมี Hit Gift Team Double Spray เนี่ยถ้าเราบวก All Attack เข้าไปมันจะบวกทุกช่องใน All Attack นี้เลยเราจะได้ทุกอย่างในเนี้ยบวกไปสามสิบสองตามในจำนวนเนี่ยเราบวก All เท่าไหร่เนี่ยนับไปเลยเนี่ยมันจะบวกทุกช่องในนี้เข้าใจยัง เข้าใจยังส่วนถ้าเป็น all defense มันก็จะบวกช่อง defense แต่อันเนี้ยมันเป็น all attack มันจะบวกทุกช่องใน attack เข้าใจยังที่เรายอมตีเพราะมันบวกทุกช่อง มันดีอย่างนี้แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตีต่อกัน